ทุกๆอย่างได้ผลเสมอ แม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจมันในตอนนี้ คุณสามารถมองย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ในอดีต และขอบคุณบางสิ่งที่ไม่ได้ผล เพราะคุณจะไม่ได้อยู่ในที่ที่คุณอยู่ แค่รู้สึกขอบคุณ ไม่ว่าตอนนี้จะผ่านอะไรมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คุณคือปาฏิหาริย์ ชีวิตคือสิ่งมหัศจรรย์ ทุกสิ่งรอบตัวคุณล้วนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เมื่อคุณเห็นสิ่งต่างๆจากมุมมองนี้ คุณจะรู้สึกสงบในจิตใจ ที่คุณไม่ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อควบคุมทุกอย่าง ปล่อยวางและเชื่อมั่นในพลังที่สูงกว่าที่จะนำทางคุณ ปล่อยความกังวลของคุณไป เลิกสงสัยในตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระจากการต่อต้าน ศรัทธาและความกลัวไม่สามารถครอบครองพื้นที่เดียวกันได้ ตัดสินใจที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และดูสิ่งมหัศจรรย์เริ่มเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หยุดคิดมาก กังวลและเครียด ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง มันอาจจะดูเหมือนตอนนี้ เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางสิ่ง แต่คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย และรู้สึกถึงความง่ายภายใน สิ่งที่ดีจะเริ่มเกิดขึ้นกับคุณ ความสว่างคือสถานะของความไว้วางใจ และเป็นวิธีที่ทรงพลังของความละเอียด ศรัทธาของคุณต้องแข็งแกร่งในการเชื่อว่าคุณสามารถแสดงออก และจะได้รับสิ่งที่ต้องการ ทุกคำขอและความปรารถนาลึกซึ้งของคุณได้รับการยอมรับจากจักรวาล ความพยายามของคุณ ภาพของคุณ และคำอธิษฐานของคุณได้รับการตอบรับ คุณส่งสัญญาณไปแล้ว ตอนนี้คุณแค่เชื่อใจ และต้องอดทนเมื่อพรของคุณเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องกังวล วางมันไว้ตรงนั้นและปล่อยให้มันเกิดขึ้น จักรวาลจับการสั่นสะเทือนและผู้ที่อยู่ในความกตัญญู ความสนุกสนาน และความรักในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้รับจงรับมัน คนที่ขอบคุณได้รับการประทานพร แทนที่จะคิดมาก ให้จัดความเชื่อของคุณด้วยเวลาของพระเจ้า และเชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่เป็นของคุณในชีวิตของคุณกำลังเดินทางมาหาคุณในตอนนี้ อย่าปิดกั้นสิ่งที่จะเข้ามาด้วยการคิดลบ สิ่งที่คุณต้องการกำลังเดินทางมา แต่ความวิตกกังวล ความสงสัย และการขาดความไว้วางใจของคุณคือการชะลอการดำเนิน เริ่มลดลง และคุณจะเริ่มได้รับ คุณต้องผ่านมันไปให้ได้